เอาเอาบอร์ดเข้ามาบ้าบอร์ดอ่ะ หมดน้ำแล้ว เนี่ยครับที่เอาเรือเข้าไม่ได้เพราะอะไรทุกคนเห็นไหม พอเข้ามาปั๊บก็จะเจอเนิน นะครับมีน้ำประมาณเอว
เมื่อกี้น้องน้องเขาจะพาเข้าทางนี้นะ
จากนั้น ครับ
แต่มันมีรั้วเนี่ยเห็นป่ะ
มีรั้วเหล็กอีกเรือก็เข้าไม่ได้
มีรั้วเหล็กกั้น ถ้ามาทางนี้เอาเรือลงนะปื้ดเดียวถึงเลย
อ่าถ้าถ้าไม่มีรั้วเหล็กนะครับก็เอาเรือลงได้แต่ว่า <coughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเป็นใช้ออฟโรดแทนนะครับ
อีกคนอยู่ไหน
ลุงพี่ไทยมาหาแล้วลุง
อ๋อ ตายายเอาของนี่ไปหมดเลยเหรอตา
เป็นตายาย
จะไม่ค่อยได้ยินครับพี่
คุณยายครับ
ไม่ค่อยได้ยิน
คุณยายครับ เอาของนี้ไปหมดเลยเหรอครับ แล้วตรงนี้ไปไหมครับคุณตา
แกไม่ค่อยได้ยินพี่ หูแกไม่ค่อยได้ยิน ตาก็มองไม่เห็นตามองไม่เห็นหูก็ไม่ได้ยิน
ไปไปครับไปเดี๋ยวผมพาไปนะ
ตาตาบอดด้วยนะครับ ตาบอดด้วยแล้วก็มองไม่เห็นด้วย นะครับ ตาบอดด้วยแล้วก็หูไม่ได้ยินด้วย ขออภัยครับ
เดี๋ยวไป
ตาบอดด้วยแล้วก็หูไม่ได้ยินด้วยนะครับ
ให้ให้อุ้มหรือว่าจะขี่หลัง
อุ้มดีกว่าพี่ไทยอุ้มง่ายกว่าไหม อุ้มง่ายกว่าพี่
โอ้แล้วของไม่เอาออกไอ้อ้น ประตูหน้าประตูหน้าเอาประตูหน้า
ประตูหน้าประตูหน้า
ขาเข้า
ค่อยๆค่อยๆนะ
ก้มหัวคุณตาก้มหัว ก้มหัว
หัวหัว
ค่อยๆลองหัวตา แกตามองไม่เห็นนะแล้วก็หูไม่ได้ยิน ครับเดี๋ยวมีคนยายคนนะ ก็ต้องเอาออกเพราะว่าไม่งั้นน้ำมันจะขึ้นนะครับน้ำมันจะขึ้นเรื่อยๆ
น้ำเริ่มแล้วขึ้น
ตอนนี้พี่ไทยเอกพันธ์นำทีมตอบโต้ภัยพิบัติเข้ามาช่วยนะครับ
เดินไม่ได้ยืนยืนขึ้นได้ไหม อ่ะยืนยืน เหยียดขาเดี๋ยวผมจะได้อุ้มคุณยาย แล้วรถอีกคันเข้ามายัง
เข้ามาแล้วพี่จ่อแล้ว
อ่ะเหยียดให้ตรงก่อน เอาจับขาดิไอ้จับเนี่ยจับขาให้มันตรงสิเออ
พิการขาแกพิการนะครับยืนเดินไม่ได้นะ ยืนเดินไม่ได้ ระวังหัวยาย ยายคนนี้เดินไม่ได้นะครับ ที่ บ้านน้ำโม่ง ตำบลน้ำโม่งนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัด หนองคาย นะวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมตอบโต้ภัยพิบัติทีมที่สองนะครับนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็นะครับขุนพลรวงข้าวสายอีสาน
ประตูเหมือนเดิมแล้วออกเบียร์ออกฝรั่งเหมือนเดิม
ต้องถามแกก่อนว่าแก แกยังเอาของอะไรออกอีกไหมแกจะเอาของอะไรไปไหม ถามยายแกหน่อยไหมว่าแกจะเอาอะไรอีก เราโรงพยาบาลประจำตำบลโรงพยาบาล
โอเคครับนะ เขาทางโรงพยาบาลรับรับทราบแล้วใช่ไหม
รับทราบผมไปแจ้งเทศบาลแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปส่งให้นะ
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรอรอรอพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่จะอยู่นี่
ให้ ให้ให้ เดี๋ยวช่วยพวกเราเอาของขึ้นไว้นี่แล้วเดี๋ยวพี่ออกไปด้วยพี่ให้เอาลูกเขาไปด้วยนะ ช่วยเอาของไว้ข้างบนให้หมดเลย เดี๋ยวถ้าพี่จะเข้าอะไรมาบอกกู้ภัยให้เขาพาเข้ามาได้นะพี่นะ วันนี้นะครับ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติชุดสองนะครับที่นำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้ เข้ามานะครับรับ
ได้ปลาบ้างไหมอะพี่
คุณตาคุณยายนะครับสองคน
ว่าได้ดิ
ออกไปจากบ้าน
มันมีปลาอย่างไงอ่ะ
เป็นห้องเช่านะครับ
ตอนนี้
ในพื้นที่ของ บ้านน้ำโมก ตำบลน้ำโมกนะครับอำเภอ เอาให้ลุงให้คุณลุง ตำบลน้ำโมกนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
ไม่มีปลาเอานี่ไปซื้อปลานะ หมดเนื้อหมด อายุตอนไหนแล้วเนาะ เจ็ดสิบห้าหอดแปดสิบหน่อยเนาะ หอดบ่ เอากอดคอไว้เองกอดคอไว้ไหมเอ้ย ปล่อยมือนั้นด้วยปล่อยมือนั้นด้วยอย่าปล่อยมือมาปล่อยคอผมปล่อยคอผมเออจังซี่ ใส่ละเก้าอี้ไม่ใส่ละ ใส่ละเก้าอี้
อ่าตอนนี้นะครับ ทั้งคุณตาและคุณยายนะครับพิการทั้งคู่เลย นะครับคุณตาเนี่ยตาบอดหูไม่ได้ยิน คุณยาย ขาพิการเดินไม่ได้ยืนไม่ได้นะครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญู และก็พี่น้องขุนพลรวงข้าวสายอีสาน ไปรับมาจากบ้านนะครับเป็นห้องเช่า ริมน้ำนะครับที่ บ้านน้ำโม่งนะครับตำบลน้ำโม่ง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย นำมาส่งโรงพยาบาลประจำตำบลเรียบร้อยครับปลอดภัย ระดับน้ำยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกคนในพื้นที่จังหวัดหนองคายทุกคนปลอดภัยนะครับ